สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เซอร์จะมาแจ้งข่าวสารให้กับพี่สาวแล้วก็พี่เขยนะ เรื่องถั่วนะจ๊ะ ถั่วสองอันเลย แล้วก็ข้าวโพดด้วย เอ้ยข้าวโพดมีไหมอะ วันนี้มี แล้วก็ข้าวโพดด้วยข้าวโพด จะกินเจ็ดข้าวโพดกับถั่ว ก็คือว่า คือเอาไง อ๋อ <laughs> งง ก็คือว่าตอนนี้ที่บอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่า ให้ตัวแทนเหมือนกับว่าตัวแทนมารับไปขายได้อะเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ฟังตอนนี้คือ คนไหนสนใจอยากเป็นตัวแทนติดต่อไปหาพี่เขยได้เลย ตอนนี้เขารับเรียบร้อยแล้ว คือติดต่อเดี๋ยวจะให้ไลน์ไว้บนหัวคลิปนะ ก็คือ ทักไปเองเลยไปถามเอาเองเลยว่าจะต้องสั่งเท่าไหร่ยังไงเป็นตัวแทนจังหวัดหนึ่งกี่คนแต่อะไรอย่างเงี้ยถามเอาเลย เพราะว่าสดามาบอกให้เฉยๆว่าเปิดรับแล้วจ้าตัวแทนนะ แล้วก็ คือใครที่จะสั่งถั่วข้าวโพด ทุกๆอย่างอยากให้รีบสั่งในช่วงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้า พี่สาวกับพี่เขยเขาจะย้ายบ้าน แล้วเขาอาจจะหยุดส่งของประมาณไม่รู้กี่วัน ก็คือว่าอาจจะเป็นอาทิตย์หรือเปล่าสดาไม่รู้ แต่คือว่าอยากให้สั่งก่อนจะได้แบบ เดี๋ยวพอสั่งแล้วของไม่ได้ส่งเดี๋ยวจะมาวีนมาเหวี่ยงกันอีกนะจ๊ะ ยังไงก็รีบสั่งหรือสอบถามเขาก่อนก็ได้ว่าเขาจะหยุดส่งของหรืออะไรยังไงเมื่อไหร่ ทักไปเลยนะจ๊ะ ถั่ว เขียวปูขนแล้วก็ถั่ว และปูขน เดี๋ยวมา เดี๋ยวจะมากินให้ดูด้วย เพราะกำลังตอนนี้นั่งอยู่ห้องพี่แน็กก็กินของเยอะแยะ มากของกินเยอะมากแต่ว่าก็ต้องมาแจ้งข่าวสารแล้วก็เดี๋ยวจะมาแกะถั่วกินด้วย วันนี้ก็นั่งกินมาในรถก็เยอะมากแล้ว สภาพถั่วฉัน แนนซี่ก็หนีหายกลับไปบ้านแล้วมีธุระ เราอยู่คนเดียวอยู่กับพี่แน็กก็มาแจ้งมาแกะดูกันว่ามีกี่ห่อ หลายๆคนบอกว่าอะไรอะเห็นพี่โซดาแกะเจอแต่8คนอื่นเจอแบบ7อะไรเงี้ยโซดาเจอแต่8นะ เดี๋ยววันนี้มาดูกัน1 2 3 4
ไม่อยากรู้
5 6 7
แปด
8 8เห็นไหมล่ะ ก็8ทุกคนบอกว่าทำไมเจอ7โซดากินมาประมาณ 7,000 กว่าห่อ ไม่เห็นเคยเจอไอ้นี่เลย7เลยเจอแต่8ทำไมทุกคนเจอ7ล่ะโซดางงอ่ะมากิน อันนี้ก็มีแกะอยู่แล้วยังไม่หมด แต่ว่าแกะให้ดูไงจะได้รู้ว่ามันมี8บางคนบอกเจอ9มีบางคนบอกเจอ10ด้วยพี่แน็กแต่อีกห่อหนึ่งไม่มีอะไรเลย
จริงเหรอ
<laughs> มีแต่ซองเปล่า <laughs> ทำอะไรกันเพื่อตลกอ่ะแต่ก็งง
อ๋อ ดีไม่เจอแหวนเพชร
พี่แน็กนี่อ่ะ
เธอ
ชิม
ชวนฉันอ้วนอีกแล้วอะ
ชุบอ้วนอะไรล่ะไม่อ้วนหรอก
เธอทำให้ฉันกินแล้วติดอะ
มันเป็นถั่วที่เป็นกัญชา
กัญชาเหรอ
กินแล้วแบบติดไงหยุดไม่ได้ ไงคือห่วงฉัน อันนี้คือถั่วเขียวนะคะ หลายๆคนก็เถียง ว่าถั่วลันเตา เราไม่รู้ว่าถั่วอะไรแต่คือว่า ทางจีนอ่ะที่เกิดเขาติดต่ออ่ะเขาบอกว่าถั่วเขียว อร่อย ต่อมา ถั่วปากอ้า ตอนแรกโซดาก็เรียกถั่วและ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามีกี่อัน อันนี้จะมีประมาณ6จะเจอแค่6โซดาเคยเจอมากสุด7อ่ะบางคนเจอ
วันนี้อาจจะเจอ10
แต่ ใช่1 2 3 4 5 6 7 8เหมือนคนบ้าเฮ้ยพี่แน็กเราไม่เคยเจอ 8 จริงๆเราเคยเจอมากสุด7พี่แน็กมันมี6อันนี้มันจะมีแค่6กับ7
จริงเหรอ นี่แกกินนี่หรือกินแม่งไอ้พวกอิชิตันวะ
เฮ้ยดีใจมากจริงๆทุกคนคือปกติมันจะมีแค่6นานๆเคยเจอ7อยู่ไม่กี่ครั้งอันนี้8โอ้ยจะเป็นลม
นี่แกมาห้องใครมันต้องพิเศษสิ
พิเศษอะกินหมูตะกี้ก็อร่อยพิเศษ เฮ้ยดีใจอะ8ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอจริงๆนะพี่แน็ก เฮ้ยนะวันนี้ดีใจอะ อันนี้ก็อย่างนี้ รสชาติก็ต้องไปชิมกันเอาเองนะจ๊ะอันนี้มันจะออกหวานๆนัวๆส่วนอันนี้จะออกเค็มๆรสจัดๆไปชิมกันเอาเองโซดาก็มาแบบแจ้งข่าวสารแล้วก็มาโปรโมทให้พี่สาวพี่เขยอะ อร่อยด้วย
ถั่วบ้านอะไรกินแล้วติดว่ะ
มันติดจริงๆพี่มันอร่อย
เออ
เนี่ย พี่ชอบอันนี้อะ
อืม เนี่ยมันจะติดละ
เสพติดแบบติดมาก มันเพลินแบบยิ่งเวลาขับรถนะอย่างวันนี้เวลากินมา คืออันนี้เหลืออยู่ห่อเดียว แล้วก็อันนั้นก็เหลือประมาณห่อสองห่อกินเยอะมาก ดีใจอะเจอ8ฟินอะ
ระวังหอปีบนะเว้ย
อะไรนะคะ
<laughs> ไม่มีถั่วระวังหอปีบไม่มีถั่ว
อันนั้นมีคนบอกว่ามีแบบไม่มีถั่วกินได้ไง อร่อย ห่อละ60นะจ๊ะ ไปสั่งเอาเองไม่ต้องมาสั่งกับโซดานะโซดาแค่มาโปรโมทไม่ได้ขาย พี่สาวพี่เอ๋ยขาย มาโปรโมทให้ แล้วก็ได้กินถั่วฟรี ข้าวโพดเขาพูดไหน ข้าวโพดก็30 บาทมีหลายรสอันนี้วันนี้มีรสอะไรอ่ะ อันนี้บาร์บีคิว ข้าวโพดหมดละเขาไม่ค่อยส่งมาเพราะไม่พอขาย ข้าวโพดก็ถ้าใครฟันไม่ดีเลยกินหรือมันแตก มันอร่อยแต่มันแข็ง แต่มันก็กินได้อ่ะอร่อย ติดหยุดไม่ได้ กี่นาทีแล้วมาแจ้งให้ฟัง จะ6 นาทีแล้วพูดไปได้ไง มีอะไรอีกป่ะ ไม่มีมาแจ้งเรื่องนี้แหละยังไงก็เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้บนหัวคลิปตัวแทนอยากรับไปขายก็ติดต่อไปส่วนคนที่จะซื้อไปกินก็ติดต่อไปเลยจ้ะถ้าซื้อเป็นลังจะถูกลังละ2,500 ไปละ
ไปแล้วทีเนี้ย
หมดละ บางห่อพี่บางห่อมันก็จะมีถั่วเยอะมากบางห่อก็จะรีบๆแปลกมาก
อืม แล้วแต่อารมณ์เขาใช่ไหม
ที่มากินเขาจะงง
อืมอืม
ๆอร่อย โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเราไปก่อนนะยังไง สนใจก็ทักไปหาพี่เขยได้เลยนะจ๊ะไปก่อนแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ